สวัสดีค่ะ สูงวัยกับการดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายจิตก็สิมีการมาเว้าให้ฟังสูงวัยกับการดูแลตัวเอง ก็เก็บจากนิตรนิตยสารเก่าๆมา เป็นข้อความดีๆที่ฟังแล้วมีแต่ความสุข ยายจิตตาสิบ่เอาความบ่ดีมาให้คนฟังเลย <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ยายจิตตาสิมีแต่ความดีๆมาให้ฟัง บ่ว่าตอนตื่น เพราะว่าตื่นแต่เช้าก่อนนอนก่อนออกจากบ้าน มีแต่ความดีเบิด ไปไสยิ้มตลอด <coughs> เป็นต้นว่า ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะ โชคหนุนผลบุญช่วยนะ ค้าขายดีมีเงินทองนะ สิ้นโศกหมดโรค สิ้นโศกหมดโรคภัยนะ สุขสดชื่นไม่เศร้าหมองนะ คนโจ คนโสดมีคู่ครองแล้วยัง ถ้ามีคู่ครองก็พบแต่คู่ครองที่ดีๆนะ เอาแต่คำดีๆไปเว้ากัน สิบ่มีคำร้าย <coughs> บัดทีนี้ ไผคิดว่าเจ้าของมีบุญวาสนาหรือบ่ ให้ฟังเด้อค่ะเด้อ เขาบอกว่า จิตของพี่มี จิตของผู้มีบุญมาก เฮาอยากมีบุญมาก ให้เฮาเบิ่งเจ้าของเอา จิตของผู้มีบุญมาก อันนี้บ่ได้ทายไผ ทายทุกคน ให้เบิ่งเจ้าของ ว่าเฮามีบุญมากบ่ ให้เฮาเบิ่งเจ้าของเอา ทายได้ทุกคน ทายให้ทุกคน หนึ่ง ไม่บ่น ผู้มีบุญมาก ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นจะแปรสภาพให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตนและบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้นขึ้นตรงต่ออำนาจบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มาที่มีอยู่ที่เสียไป ที่ไม่ได้ดั่งใจทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคือผลแห่งกรรม อันเป็นสมบัติของเรานั่นเอง ไผเป็นจั่งซี้แน่ คันไผเป็นจั่งซี้หมายความว่าเราเป็นคนมีบุญเด้อ คือบ่บ่น อย่าบ่น อย่าบ่น คันอยากมีบุญอย่าบ่น ให้เบิ่งเจ้าของว่าว้า กูคือมีบุญแท้ กูบ่ได้บ่นคน ไม่กลัว คนมีบุญต้องบ่กลัว ไผอยากมีบุญ เราก็เอาไปเฮ็ดเอา เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นจะแปรสภาพไปเป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญ ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ อืม ความเป็นผู้มีบุญของตนเอง เมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไปล้วนมีกำลังบุญมารองรับ ทั้งหมดทั้งสิ้น เฮาเฮ็ดดีเด้ เฮาก็คิดว่าเฮามีบุญนั่นแหล้ว โอ้ย กูเฮ็ดอันนั้นไปแล้วกูก็ดีใจแท้น้อ กูเฮ็ดอันนี้ไปแล้วกูดีใจแท้น้อ เฮาเป็นคนมีบุญ ทุกคนต้องเฮ็ดให้เจ้าของมีบุญ ไม่ทำชั่ว อ่า คนมีบุญบ่ทำชั่ว เฮามีบุญบ่ มีบุญ เพราะเฮาบ่ได้เฮ็ดชั่ว บ่ต้องไปถามคนอื่น บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังคนอื่น เฮาเบิ่งเฮาโลด ว่าเฮาคืออยู่ในนี้บ่ ไม่ทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็น อ่า ตัวควบคุมบริหารจัดการ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาป ต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหาย หลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลก ต่อสังคม อย่างมากมายมหาศาล พวกมีบุญจะคิดได้ ไม่คิดบวก ไม่คิดมาก บ่แม่นบ่คิดบวก ขอโทษ ขอโทษ ไม่คิดมาก ไม่คิดมาก คือคิดบวก เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นจะแปรสภาพให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิด ทุกความคิดล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานกายใจ ไม่คิดเบิก ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน อย่าเบิกความทุกข์มาใส่ก่อน ให้คิดแต่ความสุข เฮาสิมีบุญของเฮาเอง การมีบุญที่ว่ายายจิตเว้ามื้อนี้คือให้เฮาดู ดูเจ้าของแม้ว่าเฮาเป็นคนมีบุญบ่ เฮาบ่ บ่ เฮามีบุญทุกคน ถ้าเฮาเฮ็ดตามปฏิบัตินี่บ่จำเป็นต้องเป็นคนนั้นคนนี้ บ่ต้องไปดูให้คนอื่น เฮาดูหมอให้เจ้าของ รอได้ คนมีบุญต้องรอได้ รอได้เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่น อ่ะ คนมีบุญ เบิ่งเจ้าของเด้อว่ามีบุญบ่ มีความใจเย็นยืดหยุ่น ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิต ใช้ได้เบิดทุกเพศทุกวัย ใช้ได้เบิด ว่าเจ้าของมีบุญบ่ให้ดู ดูเจ้าของ บ่ต้องให้คนอื่นดูเด้อ อย่าว่าให้คนอื่นดูนั่นเขาสิดูเฮาผิดไปทั่วทีป เฮาสิงงเด้ เฮาสิว่าเจ้าของบ่มีบุญซ้ำน้อยใจบ่แม่นเด้ เฮาให้เบิ่งเฮาเองว่าเฮาเป็นจั่งซี้บ่ หั้นบ่เป็นเฮาอยากมีบุญเฮาก็ปรับ อดได้ทนได้ คนมีบุญอดได้ทนได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นพลังเข้มแข็ง ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ทำให้มีความอดทนที่เป็นหนึ่งเป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน อดทนอย่างเป็นสุข อืม คนมีบุญต้องอดทนอย่างเป็นสุขเด้ ใครจะมีบุญแน่ต้องอดทนอย่างเป็นสุข อืม สงบ สงบได้ เย็นได้ เนี่ย ใจเนี่ย ใจร่มๆเลย บ่ใจร้อน อืม บ่มองคนในแง่ร้าย เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะเป็นสภ-ก็จะเป็นสภาพให้เป็นคนที่สงบได้ เย็นได้ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรนกระวนกระวาย สักกระสับกระส่ายวุ่นวายในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้จะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็จะทำใจได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เบิ่งเจ้าของ ว่าเจ้าของมีบุญบ่ให้คิด คนมีบุญต้องปล่อยวาง ปล่อยได้ วางได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่รู้จักการละการวาง ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น ต้องเป็นคนจั่งซี้เด้อ ปล่อยวางเด้อคนมีบุญ เฮาต้องเบิ่ง เฮาต้องเป็นคนมีบุญ ข้อสุดท้าย รู้ได้ตื่นได้และเบิกบานได้ คนมีบุญ คนมีบุญ พากันไปเฮ็ดว่าเจ้าของมีบุญหรือบ่ ไปทำตามอันนี้เป็นคนมีบุญเบิด รู้ได้ตื่นได้และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความรู้ตื่น รู้เบิกบาน ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสแห่งความโลภความโกรธความหลง จิตใจก็จะมีอิสระ เต็มที่ทุกวันทุกนาทีทุกวินาทีค่ะ บุญเฮาสามารถเฮ็ดได้ เห็นบ่ บ่ต้องไปถามว่าเจ้ามีบุญบ่ บ่ต้องไปถาม พระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลแม้ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ก็สามารถให้ทานกับผู้อื่นได้ด้วยสิ่งของห้าประการคือ ใบหน้าเป็นทาน หูจักเอาใบหน้าเป็นทานเด้อคน ไปวัดไปว่าใบหน้าเป็นทานโลด สามารถให้รอยยิ้มความสดชื่น ทานรอยยิ้ม วาจาเป็นทาน พูดให้กำลังใจชื่นชมและปลอบประโลมผู้อื่นให้มาก อย่าไปขัดนั่นเด้ปลอบประโลมเขาหูจักย่องเขาแน่ เห็นว่าก็ได้ จิตใจเป็นทาน สามารถเปิดอกเปิดใจกับผู้อื่นด้วยความนอบน้อมและจริงใจ นอบน้อมและจริงใจเด้ นอบน้อม บ่แม่นคนนั่นโง่เด้ เป็นคนจิตแข็งแรง บัดทีนี้ จิตใจเป็นทาน จิตใจเป็นทาน สามารถเปิดอก สามารถเปิดอกเปิดใจกับผู้อื่นด้วยความนอบน้อมและจริงใจ อ่านไปแล้วอ่านซ้ำอีกเทื่อนึงเพราะข้อความมันดี ดวงตาเป็นทาน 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 ใช้แววตาแห่งความหวังดี ความโอบอ้อมอารีให้กับคนอื่น อื้อ อย่าไปตาขวางใส่เขาเด้อ ยายจิตก็สิตาขวางบ่บุนี่ อาจสิตาขวางแต่ก็จิตใจดีอยู่ดอก กายเป็นทานสามารถใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือคนอื่นแหน่เด้อ อย่าเอาแต่เปรียบเขา บางคนนี่บ่ช่วยเหลือเจ้าของเด้ อย่าได้ตระหนี่ในการส่งต่อให้ผู้อื่น ประโยชน์จะเพิ่มพูน ยายจิตก็สิส่งต่อคนอื่นซั้นตั่ว เพราะว่ามันเป็นการดีเดะ ให้เบิ่งว่าเจ้าของมีบุญบ่ให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะ ดวงตาเป็นทาน ให้มีแต่ความเมตตากรุณาต่อเขา อ่า อย่าพากันเอาเปรียบคน กายเป็นทานนี่อย่าเอาเปรียบคนอื่น อย่าไปอันนั้นคนอื่น บางคนเนี่ย เว้าก็เว้าเด้อ บางคน บางคนเนาะ ไปวัดนี่ พอไปปึ๊บ ปูสาดแล้วยังสู อันนั้นกายบ่เป็นทานแล้วเด้ กายเจ้าของ ไปหยิบสาดมาปู ใกล้สิมีบุญมีงานแล้วเนาะ สูเฮามากวาดศาลาซอยกัน กายเป็นทานเด้นั่น ให้รู้จักเว้ารู้จักบอกซอยกันกับล้าง ยายจิตตั้งแต่อั่นบ่ทันได้เจ็บไข้ได้ป่วย ยายจิตก็ล้างถ้วยตั่ว ยายจิตอั่นเอาลงดีดีล้างถ้วยล้างจาน เดี๋ยวนี้ยายจิตบ่เฮ็ดเดะ มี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 ผู้ที่มีอายุน้อยกว่าหลายเนาะ แล้วเขาก็บ่เจ็บไข้ได้ป่วย ยายจิตปวดแข้งปวดขายายจิตบ่ค่อยเฮ็ดดอกหมอก็นัดดู๋ แต่ว่ายายจิตจะเว้าให้คนว่า อ่า ฟังว่าไปวัดให้รู้จักเอาพวกนี้ล่ะเป็นทาน เอากาย เอาใจ เอาดวงตา เอาจิต เอาคำพูดเป็นทาน เว้าแต่เรื่องดีดี ตื่นเช้าขึ้นมาให้ทักเขาแหน่ว่า โอ้ย เจ้าอยู่ดีสำบายบ่น้อแม่เอ้ย เอ้า คำม่วนม่วนนี่ มื้อนี้ก็มีข้อนี้ค่ะ อันนี้คือสูงวัยกับการปฏิบัติตัวเอง การปฏิบัติตัวเองนับตั้งแต่เข้าวัดเข้าวา ปฏิบัติตัวเองออกกำลังกาย ปฏิบัติตัวเองออกอ่านหนังสือหนังหาแม่นเบิด ฟังเทศน์ฟังธรรม มีตั้งแต่สูงวัยกับการดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองมันเป็นคำกว้าง ดูแลเจ้าของร่างกายจิตใจทุกสิ่งทุกอย่าง ร่างกาย ร่างกายเรามีอิหยังแหน่ก็แม่นเบิด ร่างกายจิตใจ ร่างกายและจิตใจคนเราเท่านั้นล่ะ ร่างกายกับจิตใจดูแลเจ้าของร่างกายและจิตใจ นอกกว่านั้นมันสิมาของมันเอง ดูแลร่างกายจิตใจ ปากอิหยังก็อยู่ในร่างกายเราเบิด ขอบคุณค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ให้ฟังแต่คำดีๆเว้ากัน สูงวัยกับการดูแลตัวเอง อย่าลืม